นิกกี้มันทำอะไรแป๊บเดียวมันก็เลิก นิกกี้มันบ้า นิกกี้มันติดยา นิกกี้มันเพลย์บอย ไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนที่พูดถึงเนี่ยไปเห็นเราตอนไหนนอกจากเห็นในสื่อ รู้ไหมว่าสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดคืออะไร เวลาผมคุยกับผู้หญิงเนี่ย แต่ผู้หญิงชอบเอามือปิดนมอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำกูหน่อย ผมนิกกี้พิ้มนะครับแนะนำกันใหม่นะครับผมนะครับโตที่อเมริกาก่อนที่จะไปอยู่อเมริกาเนี่ยผมอยู่เมืองไทยจนถึงประมาณเกือบ10 ขวบจนถึงประมาณอายุ 16 เข้า 17 ก็มีปัญหาเยอะเอาตรงๆก็ ไปมีเรื่องนะครับติดคุกติดตารางอยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งอะที่อเมริกาแม่ก็เลยส่งกลับมาเรียนนานาชาติ ส่งไปเรียนเสร็จปุ๊บก็มาเป็นดาราครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจมาอยู่เมืองไทยครับก็มาเป็น เด็กผีจนมาเป็นนิกกี้พิ้ม เริ่มมีเงินมีรายได้นะฮะหลักแสนหลักล้านตั้งแต่อายุ 16-17 แล้วนะครับก็มีชื่อเสียงนะฮะบวกกับหลงผิดไปยุ่งกับยาเสพติดแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าออกกำลังกายเล่นกล้ามแต่เด็กยุคเมื่อก่อนคนยังคิดไม่ได้ว่าคนมีกล้ามมันติดยาได้หรือเปล่าจากชื่อเสียงที่มันโด่งดังมากๆผู้จัดอะไรเขาก็เอือมมาสายบ้างรั่วบ้างสุดท้ายก็ไปรักษาตัวพอหลายๆครั้งจะดีเนี่ยก็เกเรอีกไม่โทษใครครับโทษตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงค่อนข้างทรนงจะทำให้ทุกครั้งพอเวลาอะไรดีๆปุ๊บเนี่ยใครชวนปาร์ตี้ใครทำอะไรนิดนึงเนี่ยก็เอาละเตลิดผมเสียใจตั้งแต่สมัยถ่ายนูดแรกๆแล้วตั้งแต่สมัยผมถอดกางเกงในใส่กางเกงในตัวเดียวตอนนั้นผมอายุแค่22ขวบเงินก็จะหมดจากเงินเป็นล้านเหลือแค่ 7,000 บาทวันนั้น มีพี่คนนึงบอกว่านิกกี้ถ่ายเซ็กซี่เด็กผมก็ถ่ายได้เงินมาค่าถ่ายประมาณเกือบ 300,000 พอออกหนังสือเล่มนั้นมาผมก็พูดผมกล้ามั่นใจผมพูดในนักข่าวนี่เขาบอกว่านิกกี้ทำไมถึงมาถ่ายรูปผมบอกผมอยากโชว์แต่จริงๆกับใจผมแบบเฮียกูพูดอะไรไปวะแต่ว่าพอเวลาผมเดินมาบนคลองเดินสยามยุคนั้นนะมันจะมีเสียงเวลาผมเดินอะเสียงประชาชนแม่งพูดอะเฮ้ยนี่ไอเด็กนุชเฮ้ยไอเด็กถ่ายนุชไงโอ้โหผมแม่ง ช้ำอะ อยู่ประมาณ 2-3 ปีอะ คนชอบมองว่านิกกี้ขายร่างอะจริงๆอะผมมีกลืนผมขายสมองมานานแล้วแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันมาเสียที่ temptation หรือว่าความอยากของตัวเองอะตอนเราเสียเราเละคนไทยเขาก็เห็นแล้วตอนนี้เราต้องกลับมาดีคนไทยก็ต้องเห็นว่าเราทำได้อันนั้นคือจุดเปลี่ยนแล้วก็มาหนักๆเลยคือตอนที่มามีแฟนนะฮะที่เป็นภรรยาทุกวันนี้เนี่ยจนอยู่ดีโชคดีมามีลูกอีกพอมีลูกปุ๊บนี่คือแบบว่า it's time to make money baby ภรรยาคนนี้จริงๆเขาอยู่ข้างๆมาตลอดนะครับเป็นเพื่อนกับผมมา 23 ปีแล้ว แล้วเราก็มาเป็นคบกันจนมาเป็นแฟนกันจนมาเนี่ยแต่งงานกันมีลูกกันก็ส่วนเรื่องความดีเขาก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าพลังงานของความดีเขาสามารถดึงให้ผมมีแสงสว่างร่วมด้วยได้ ธุรกิจทุกวันนี้นะครับเขาเรียกว่าธุรกิจ distribution นะฮะ distribution ก็คือจัดจำหน่ายก่อนหน้านี้ผมเคยทำให้กับจีนเป็น MD เนี่ยดูแล 2 ตำแหน่งควบ Sales Director Marketing Director ด้วยความที่ผมมีสินค้าอย่างที่บอก dark เนี่ยนะฮะเราเริ่มทำมา 7-8 ปีที่แล้วโดยบังเอิญเลยต้องเข้าในหมวดของขาย พอขายเสร็จปุ๊บเราต้องเพิ่มช่องทางนะครับไม่ใช่ว่าในเมืองไทยอย่างเดียวเราต้องช่องทางไปต่างประเทศ ก็เลยไปเจอพรรคพวกสุดท้ายจนมาตัดสินใจจะมาเปิดบริษัท distribution ก็คือบริษัท Ocean Brother นี่แหละ ย้อนกลับไปประมาณสัก 8 ปีที่แล้วนะครับไปทำงาน IT ให้กับแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะในประเทศไทยซึ่งเป็นของจีน คนที่เป็น MD อ่ะใหญ่สุดและดูแลอยู่อ่ะคือคุณตี้ลูกของคุณนิติภูมินวรัตน์ตัวเขาเองเนี่ยเขามีภรรยาเป็นคนจีนแล้วเขาก็ เดินทางไปจีนบ่อย แล้วเขาทำงานให้กับเซนเซนเปิดร้านอาหารเขาเปิดร้านอาหารที่นั่น ด้วยความที่เรามีช่องทางหรือหลายๆอย่าง และเราสามารถดิวกับสตาร์ทอัพได้มี VC พวก Venture Capital สนใจที่จะมาลงทุน เราเลยเปิดบริษัท Distribution แล้วก็เปิดโซนนิ่งในแต่ละห้างต่างๆ ชื่อว่านิตินาคิน กลายเป็นบริษัท Distribution ที่เราจะเอาสินค้าอาหารทุกอย่างของคนไทยเนี่ยไปขายที่ต่างประเทศ ตอนนี้เราไปเซ็นสัญญากับเว็บไซต์ที่ชื่อ tmall.com user คนซื้อขายนะฮะ 307 ล้านคน เราทำโฆษณาให้เลย นะฮะ ถ่ายวิดีโอ presentation ให้ เรามีอินฟลูเอนเซอร์นั่งพูดขายเป็นภาษาจีนให้ทุกวัน กับสินค้าเรา แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ มีความตั้งใจที่ อยากจะเป็นฮีโร่ เนี่ยแหละพอช่องทางนี้มันเปิดขึ้นปุ๊บ เพื่อนๆพี่น้องเรามารวมตัวกัน เราเลยเป็น Ocean Brother การจะสร้างความน่าเชื่อถือยากมาก นิกกี้มัน ทำอะไรแป๊บเดียวมันก็เลิก นิกกี้มันไอ้นี่มันบ้า นิกกี้มันติดยา นิกกี้มันเพลย์บอยก็ต่างๆนานานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาหลายๆคนที่พูดถึงเนี่ย ไปเห็นเรา ตอนไหนนะฮะ นอกจากเห็นในสื่อที่มันออกมาไม่กี่ครั้งเพราะเราป่วยจริงๆ แต่ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยบ้า เราไม่มีโอกาสที่จะไปบอกทุกคนว่าเอ้ยผมไม่สบายนะ ผมไม่สบายนะ ผมรักษาตัวเองอยู่นะ สุดท้ายออกมาพอหาย ผมก็วนอยู่ในธุรกิจเดิมอะ ทำหนังทำอะไร คนก็เข้าใจว่าเฮ้ยแม่งทำอย่างนี้อีกแล้ว ตอนนี้ผมเป็นนักธุรกิจ ผมจดบริษัทถูกต้องเนาะผมเอาสินค้าเข้าไปถูกต้อง ทีมงานผม ทุกอันทุกหุ้นส่วนเราจดทะเบียนถูกต้องนะครับเรามีที่ตั้งแบบถูกต้องนะครับแล้วสินค้าเรามีโมเดลที่ขายแล้วนะครับในประเทศจีนนะครับเช็คได้ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรจะชวนมากนะครับนอกจากความจริงใจนะครับถ้าคุณต้องการที่จะขายของ เราคือบริษัท Distribution ผมคิดว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงเลยทีเดียวถ้าคุณมั่นใจนะอยากจะมีชีวิตดีขึ้นผมไม่ได้บอกหรอกว่าคุณจะต้องรวยหรือเปล่าอยากมีช่องทางในการขายขึ้นเนาะคุณทักผมมา แล้วผมจะเอาทีมที่ผมมีทั้งหมดอะ consult ให้คุณเนาะแล้วก็ทำอะไรให้คุณอะจนไปขายได้ในต่างประเทศ